เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าไอ้เจ้าเศษอาหารในครัวที่เราทิ้งกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรที่มีค่าขึ้นมาได้บ้าง วันนี้นะครับเราจะมาดูกันเลยว่าจะเปลี่ยนขยะที่เหมือนจะไม่มีค่าพวกนี้ให้กลายเป็นทองคำชั้นดีสำหรับสวนของเราได้อย่างไง คือปกติแล้วเนี่ยเศษอาหารที่เหลือในแต่ละวันมันก็สร้างปัญหาให้เราอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ แบบ ทั้งทำให้ถังขยะเต็มเร็วเกิน หรือบางทีก็มีกลิ่นออกมาจนต้องรีบเอาไปทิ้งเลย แต่แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่งนะ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาเลยก็ได้ครับเผลอๆอาจจะเป็นโอกาสทองเลยด้วยซ้ำที่จะสร้างของดีๆให้กับต้นไม้ในสวนของเรา โอเคครับ หัวข้อแรกของเราเลย เปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำฟังดูดีใช่ไหมครับ คือกระบวนการนี้นะครับมันดีมากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ช่วยลดขยะในบ้านเราได้แบบเยอะมากๆ แต่เรายังจะได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีๆ ที่จะทำให้ผักเอยต้นไม้เอยแข็งแรงโตไวแบบธรรมชาติสุดๆ เอาล่ะ แล้วต้องใช้อะไรบ้างล่ะ ในการจะเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ยเนี่ย มาดูกันเลยครับ บอกใบ้ให้ก่อนเลยว่าส่วนผสมเนี่ยง่ายมาก เป็นของที่หาได้ไม่ยากเลยจริง ๆ นี่แหละครับ ส่วนผสมหลักๆ ก็มีแต่ของที่เราคุ้นๆกันทั้งนั้นแหละเนาะ ก็จะมีเศษผักผลไม้ แล้วก็มีพวกรำข้าว น้ำตาลทรายแดงอ้อส่วนจุลินทรีย์ อี เอ็ม อันนี้ถือว่าเป็นตัวเสริมนะครับ เป็นตัวช่วยพิเศษที่จะทำให้ทุกอย่างมันย่อยเร็วขึ้นอีก แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่ใช่ปัญหา เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นของที่อยู่ใกล้ๆตัวเราทั้งนั้นเลย เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว หัวใจของเรื่องเลย ก็คือขั้นตอนการลงมือทำจริง ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่แบบว้าวมาก เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ดูกันทีละสเต็ปแบบง่ายๆเลยนะ รับรองว่าใครๆก็ทำตามได้แน่นอน มาเริ่มกันเลย สเต็ปแรกนะครับ หั่นทุกอย่างให้เล็กลงทำไมต้องหั่น ก็เพราะว่ายิ่งชิ้นมันเล็กเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งย่อยสลายเร็วขึ้นเท่านั้นครับ เหมือนเปิดทางให้พวกจุลินทรีย์ตัวจิ๋วๆเนี่ยเข้าไปทำงานได้ง่ายขึ้นไงครับ พอหั่นเสร็จปุ๊บ ก็เอาใส่ถัง โรยรำข้าวทับลงไป แล้วก็ราดด้วยน้ำที่เราผสมน้ำตาลไว้ ขั้นตอนนี้มันเหมือนเรากำลังเตรียมบุฟเฟ่ต์ชั้นดีให้กับกองทัพจุลินทรีย์ของเราเลยแหละครับ อ่ะมาถึง สอง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่เราคลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะ ก็ปิดฝา แต่ปิดแค่หลวมๆพอนะครับ ไม่ต้องปิดแน่นให้มันพอมีอากาศระบายได้บ้าง จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนกันหน่อย คือต้องเก็บทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ วัน แล้วก็อันนี้สำคัญมากเลยนะ อย่าลืมไปคนมันทุกๆ สามถึงห้า วันนะครับ การคนเนี่ยมันคือการเติมออกซิเจนเข้าไป ช่วยให้กระบวนการหมักมันสมบูรณ์ที่สุดครับ และแล้วหลังจากที่เรารอมาหลายสัปดาห์คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าทองคำสีดำของเราเนี่ยมันพร้อมใช้งานแล้ว มันมีสัญญาณอะไรบอกเราบ้าง มาดูกันเลยครับ นี่แหละครับ คือความแตกต่างที่เห็นได้แบบชัดๆเลย จากตอนแรกที่มันเป็นแค่เศษอาหารเปียกๆแฉะๆอาจจะมีกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ กลายเป็นวัสดุที่สีเข้มขึ้น ร่วนซุย จับดูแล้วไม่แฉะติดมือ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ กลิ่นเหม็นๆหายไปหมดเกลี้ยง เหลือแต่กลิ่นหอมๆเหมือนดินหลังฝนตก นี่แหละครับ คือสัญญาณว่าทองคำสีดำของเราพร้อมใช้งานแล้ว และแล้วก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยส่วนที่ดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือเราจะเอาสมบัติล้ำค่าที่เราทำกับมือเนี่ยไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง แล้วมันมีข้อดีอะไรซ่อนอยู่อีก ไปดูกันเลย และจะเอาไปใช้ยังไง ง่ายมากๆเลยครับ จะเอาไปรองก้นหลุมก่อนปลูกต้นไม้ใหม่ก็ได้ หรือจะเอาไปโรยรอบๆโคนต้นไม้ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้เหมือนกัน หรืออีกวิธีก็คือ เอาไปผสมกับดินปลูกในกระถางหรือในแปลงไปเลยก็ได้ บอกเลยว่าดีทุกวิธีครับ เลือกแบบที่สะดวกที่สุดได้เลย ทีนี้เรามาสรุปประโยชน์ของมันกันหน่อยดีกว่า ซึ่งมันเยอะมากจริงๆนะ อย่างแรกเลย ขยะในบ้านลดลงแน่นอน สอง คือประหยัดเงินค่าปุ๋ยไปได้เยอะเลย สาม อันนี้ดีมาก คือมันปลอดภัยไร้สารเคมี เป็นมิตรกับโลกของเราสุดๆ และมันยังช่วยให้ดินดีขึ้น ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้เก่งขึ้น และสุดท้าย ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดๆ เลยก็คือต้นไม้ของเราจะแข็งแรงเติบโตงอกงาม โอ้โห คุ้มซะยิ่งกว่าโคมอีกครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะ กิจกรรมง่ายๆแบบนี้แหละครับ ที่มันคือการสร้างความยั่งยืนจริงๆ ทั้งกับบ้านของเรา และก็สวนของเราด้วย มันคือการหมุนเวียนทรัพยากรที่แบบสุดยอดมากจากของที่เราเกือบจะทิ้งไปแล้วกลับเอามาสร้างประโยชน์ได้มหาศาลขนาดนี้ พอได้เห็นทั้งหมดนี้แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับว่า ครั้งต่อไปที่จะลงมือปลูกต้นไม้สักต้น หรือจะทำแปลงผักแปลงใหม่ จะมีอะไรที่ดีไปกว่าการเริ่มต้นด้วยดินดีๆ ที่เราสร้างขึ้นมากับมือของเราเองอีกแล้วครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย